สถานที่แนะนำที่ที่ 2 นะคะ พิพิธภัณฑ์ประติมากรรมจามค่ะ ค่าเข้าคนละ 60,000 ดอง ช่วงที่เราไปนะคะ ฝนตกต้องขอบคุณพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เราได้เที่ยวแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลในช่วงที่ฝนตกแล้วเราไปไหนไม่ได้เลย สถานที่กว้างขวางนะคะ บอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ เป็นอีกที่ที่แนะนำว่าอย่าพลาดค่ะ สถานที่ที่ 3 ที่แนะนำนะคะ เป็นวัด an long นะคะ วัดนี้นะคะเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามมากนะคะ ถ้ามาตอนกลางวันก็สวยนะคะ มาตอนกลางคืนก็จะมีการประดับประดาด้วยโคมไฟตกแต่งสวยงามนะคะ ใครว่างๆมาเที่ยวทั้งกลางวันและกลางคืนได้เลยค่ะ สถานที่แนะนำที่ที่ 4 นะคะ คือซอนทราไนท์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนที่มีของขายเยอะมาก และที่สำคัญนะคะวันนี้เราจะมาทานกุ้ง lobster ค่ะ อยากจะบอกว่ากุ้ง lobster ที่นี่คือสดเนื้อฉ่ำแบบดีมาก